นี่ตัวใหม่ครับ
ใส่ลงไปในกล่อง
เดี๋ยว ใครยิงมันสะคอเอียงเลยเนี่ย
ใส่
<laughs> เฮ้ยอันนี้บอสเลยปะเนี่ย
อันนี้มันเป็นแป๊กเอ้ยอันนี้ตำรวจ
เฮ้ยโหเพื่อนๆตัวนี้นะเป็นตัวตำรวจครับนี่โหโคตรน่ากลัวสกิบิดี้สามหัวเพื่อนๆไซเรนเฮดตามเรามาเฮ้ยมันวิ่งตามมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปาแย่แล้ว
หัวเด็กก็หัว
มีไซเรนเฮดอยู่บนยอดตึกตรงนั้นเร็วดำน้ำนี้ นี้เราอยู่กันที่ไอซาน่าโฮเทลครับเราก็มาเที่ยวกันอยู่ที่โคราชเฮ้ยเดี๋ยววันนี้พกกล้องอะไรมาครับ ไหนไหนไหน
มันก็เป็นแค่คาเมราเก่า
เฮ้ยอันนี้คือพวกสกิบิดี้แล้วก็คาเมล่าเฮ้ยแล้วพกกล้องมาทำไมอะหรือว่าวันนี้เราจะมาตามจับสกิบิดี้ที่อยู่แถวนี้ครับตรงนี้จะเป็นโซนคาเฟ่
จับสกิบิดี้หัวเต่า
เดี๋ยวเราจะพา มีที่ไหนล่ะสกิบิดี้หัวเต่าโอเคเดี๋ยวเราพาไปชมรอบๆโรงแรมกันก่อนนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะเดี๋ยวเราจะเข้าไปอยู่ตรงโซนล็อบบี้
Okay.
นี่เป็นโซนล็อบบี้ของที่นี่นะนี่เห็นไหม สวยมากเลยจะเป็นโซนล็อบบี้เดี๋ยวเราจะไปที่โซนสวนนะซึ่งในโซนสวนเนี่ยน่าจะมีสกิบิดี้อ่ะ ซ่อนอยู่ได้ นี่ตรงนี้จะเป็นโซนสวนนะนี่เห็นไหมเห็นป้ายไหม ไอซาน่าโฮเทล <laughs> โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปตามหากันนะครับ เอ
Okay.
ตัวแรกจะอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปานู่นไงสกิบิดี้มันลอยๆอยู่แถวๆนู้น นู่นนู่นนู่น นู่นมันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนี้เร็วเร็วเจ้าเปามาดู ตามไปเพื่อนๆ เฮ้ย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 อยู่ไหนอะ ไหนอะ ไหนทางไหนเจ้าเปา เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม เออได้ยินเสียงตอกๆแถวนี้เหรอ เฮ้ย
ไททันคาเมล่าอีกแล้ว
ทำไมเราได้ไททันคาเมล่าอีกแล้วอ่ะ โอเคโอเคโอเคเอาไปใส่ไปกันเอาใส่ไปกัน โอเคโอเคเอาใส่
แกะใส่เลย
โอเคใส่เลยเอาไหนเปิดให้เพื่อนๆดูครับนี่เรามาตามจับวะแป๊บเดียวได้ตัวหนึ่งเลยอ่ะ
Okay.
ดูดิให้เพื่อนๆดูดิ นี่ก็คือไททันคาเมล่าแมนครับ
เอามาให้
ที่เราได้มาใหม่เดี๋ยวเราไปตามกันต่อครับ คือเราต้องตามเบาะแสของสกิบิดี้ไปครับ
Yes.
แถวนั้นน่ะ มันมีสกิบิดี้ที่มีปืนอยู่อ่ะ เนี่ยของมันต้องอยู่แถวๆนี้นี่ที่พ่อเห็นมันลอยๆอยู่แถวนี้ ไปดูแถวๆนู้นก่อนเฮ้ยเพราะว่าเห็นมันอยู่แถวๆป่าเอานี่ พ่อเจอแล้ว อะไรเหลืองๆ
ของอะไร
เฮ้ยแล้วข้างในอ่ะมันมีตัวอะไรหัวแดงๆมาดู ทางนี้เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เฮ้ยเฮ้ย
Skibidi
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้มันไม่เถอะ
เจอแล้วเพื่อนๆ
Skibidi แบบปืนแบบนี้ด้วย
เฮ้ยตัวนี้เป็นตัว
ดูหน้ามันไม่พอใจ
<laughs> มันไม่พอใจที่เราจัดการมันไหนแกะดิแกะจับมันใส่กล่องเราเหมือนเดิมครับ
Okay.
ไหนไหนไหน
ผมเป็นหมอจับ Skibidi
อ๋อนี่คือหมอจับสกิบิดี้เหรอ ไหนไหนไหนเฮ้ยตัวนี้เป็นตัวโหดมากเลยนะเนี่ยเพราะว่า
ออกมาดิ ถ้าเธออยากโดนปืน ต้องออกมาดีๆ
หุย หุยตัวนี้โคตรเท่อะเจ้าเปานี่ตัวใหม่ครับ
ใส่ลงไปในกล่อง
เดี๋ยวใครยิงมันซะคอเอียงเลยเนี่ย
ใส่
<laughs> หาด้วยแล้วก็มีปืนด้วย
หมอผี Skibidi
มันเป็นโจรชัดๆเอาจับไปครับหมอผีสกิบิดี้ใส่มันลงไปครับ
ไม่หมอ Skibidi หมอ โอ๊ย
อีกหนึ่งตัวปิดฝาไว้เก็บป้ายอะเหมือนจะมีลอยไปลอยมาไปลูก
Okay.
ไปไปไปตามไปครับเพื่อนๆ ตามเจ้าเปาไปครับ ไหนไหน ตามไปครับ ไปครับย่องย่องไปเกี้ยมันลอยไปลอยมา ไหนเฮ้ยเสียงล่นเสียงล่น เฮ้ย อะไรอะเอามานั่งแกะบนโต๊ะเลยมานั่งแกะบนโต๊ะเลย
มันก็เหมือนอันเก่าแต่นี้ไปใส่ชุด
เฮ้ย ตัวใหม่เหรอไหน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 แกะเลยครับเพื่อนๆไหนไหนไหนพ่อขอดูก่อนพ่อขอดูก่อน
พวก
เฮ้ย ตัวเนี้ย เราเหมือนเคยมีเลยนะ
Yes.
เดี๋ยวให้เจ้าเปาหาก่อนครับว่าตัวที่เราเคยมีนะ
หมอผีจำไม่ได้หมอผีไว้ตรงไหน
<laughs> หมอผีจับสกิบิดี้มาเยอะเกินครับจำไม่ได้เลยว่าสกิบิดี้เป็นตัวไหนแล้วเนี่ย
หมอผี
หายไปหมดนะครับเอาที่เจอยัง
แก
เฮ้ยดูสองตัว
เหมือนไม่เหมือนกันเลย
เอ้าแต่ชุดมันไม่เหมือนกันมันเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย
Yes.
สวัสดีฉันเป็นเพื่อนกับนายเองนะ ไปเนี่ยเราต้องไปดูที่แถวแถวสระว่ายน้ำแล้วแหละ ไปตามไปครับ คือเมื่อคืนน่ะเจ้าเปามาตอนดึกนะแล้วก็เล่นน้ำตอนกลางคืนเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้เห็นเจ้าเปาอ่ะเล่นน้ำนะนี่อันนี้สระว่ายน้ำของที่นี่นะเฮ้ยแต่เดี๋ยวเล่นได้นะเนี่ยมีแดดด้วย
Yes.
โอ้ไปไปไปเพราะว่าอยู่ฝั่งนู้นแน่เลยไปดู
Okay.
เฮ้ยเนี่ยมีเบาะให้นอนด้วยนะผู้ปกครองสามารถมารอนอน เฮ้ยจริงๆมันลอยอยู่แถวนู้นเจ้าเปาไปตามไป ไปไปไป โอ้มันลอยอยู่แถวเนี้ย ที่เปลี่ยนเสื้อผ้า ไหนไหนเดินวนดูรอบๆซิมีเปล่า เดินวนดูดิเฮ้ยได้ยินเสียงเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ้าเปาได้อะไร
สปีกเกอร์แมนตัวละเสียงลำโพง
เฮ้ยเป็นสปีกเกอร์แมนตัวเสียงลำโพงเหรอ
ยังไม่เคยจับตัวนี้มา
โอ้เรายังไม่เคยจับตัวนี้ได้มาก่อนเลยครับเดี๋ยวพ่อขอดู
Yes.
เฮ้ย มันเป็นตัวลำโพงอะเพื่อนๆ
เนี่ยคือตัวที่หมอผีจับได้
อ๋ออันนี้ตัวที่หมอผีจับได้ตัวแรกเลยใช่ไหมอันนี้เอาไว้ปราบสกิบิดี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่อันนี้มันจะพ่นเสียงทรงพลัง
โอ้แต่ว่าสกิบิดี้มีหูฟังก็เลยไม่เป็นไรเด้
ใช่
เสร็จฉันแน่โอ้ยเจ็บหูมากเลย
ตัว ไป
เขามีลำโพงยักษ์
ปี
แต่ฉันไม่กลัวหรอกเพราะฉันมีหูฟัง
กีบีดีสกิบิดีสกิบิชี
เฮ้ย รวมร่างกันเลยเหรอ
ชีสะกดจิตเจชีสกิบิดีบิดีโต
โอ้ ตัวนั้นมันมีปืนครับเพื่อนๆอ้าวตายดีกว่าเดี๋ยวฉันเป็นสกิบิดี้เหมือนกันนะ <laughs> ไปครับ อีกหนึ่งตัวครับ เราต้องไปตามหา จะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเจ้าเปา มีไซเรนเฮดลุยน้ำมาทางนั้นน่ะ เรียบร้อยครับถูกเจ้าเปายิงไปเรียบร้อย อะไรกันเนี่ยไซเรนเฮดตัวนี้มันอ่อนจริงๆเลย ไปครับ
ว่ามันอยู่ทางนู้น
เฮ้ยทางนู้นเหรอมันมีเสียงเหรอ
เฮ้ยมันลอยๆอยู่
โอ้ยจริงๆด้วย มันลอยๆอยู่แถวนู้นเจ้าเปาไปดูไปดู ไปครับตามไป มันอยู่แถวๆนี้เนาะ ไปเดินดูครับเดินดู ไหนอะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย หรือว่าตัวนี้จะเป็น บอสสุดของสกิบิดี้เหรอ
โอ้ไม่เหรอยังไม่เคยเห็นตัวแบบนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ยดูเพื่อนๆสกิบิดี้กล้ามยักษ์อะ ตัวเนี้ยสงสัยมันจะจัดการได้ทุกตัวแน่ๆเลยเพื่อนสกิบิดี้ตัวสีทองยักษ์ครับ
ทองแล้วไหน
โอ้ยดูโหดมากเลยอะแล้วอันนี้จะมีใครจัดการมันได้ไหมเนี่ย
งั้นเราโอเคที่แบบ
โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราไปเอาสกิบิดี้ที่เราเจอวันนี้มาให้เพื่อนๆดูก่อนนะ
Okay.
นี่ก็คือเหล่าสกิบิดี้แล้วก็ cameraman ครับที่เราจับมาได้วันนี้ครับเพื่อนๆ แต่ว่า คลิปหน้าเนี่ยเจ้าเปาอะเห็นว่ามันอะ มีสกิบิดี้หลายหัวด้วย
ตัวสุดท้าย
โอ้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ไว้ด้วยนะ แล้วตามไปกับหมอผีล่าสกิบิดี้ครับ อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆกันครับ
สกิบิสกิบิตูม
โอ้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไอ้สองตัวนี้มันเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ เป็นวันที่สองที่เรายังอยู่กันที่ไอซาน่าโฮเทลนะครับ
ผมเพิ่งทำใช่ไม่ใช่
ซึ่ง <laughs> อ้าวเหรอโธ่เอ้ยอย่าไปบอกเพื่อนๆดิเดี๋ยววันนี้เราแต่งตัวมาพร้อมจะไปไหนเนี่ยเจ้าเปา
ไปว่ายน้ำ
ไปว่ายน้ำเหรอโอเคเจ้าเปาแบบเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมมาก อันนี้ก็จะเป็นวิวนะเมื่อกี้เราถ่ายให้ดูไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่ายตอนเจ้าเปา เล่นน้ำกันเฮ้ยไหนไหน เฮ้ยสกิบิดี้จริงๆเจ้าเปาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันยังลอยวนเวียนอยู่แถวนี้ เฮ้ยแถวนี้ก็มี เฮ้ยหรือว่ามันจะยังมีสกิบิดี้หลงเหลืออีกอะเจ้าเปา เพราะว่ามันต้องมีสกิบิดี้หลงเหลืออยู่ในนี้แน่ๆดูดิสระว่ายน้ำเขานะเพื่อนๆกว้างมากเลยครับ
ตอนนี้น้ำเริ่มเยอะแล้ว
นี่เจ้าเปาแบบว่าเล่นน้ำแบบสบายมาก
อันนี้ลอยได้ไหม
ฝั่งนี้จะเป็นสระเด็กนะครับเป็นสระเด็กจะไม่ลึกมากไหนเจ้าเปายืนให้เพื่อนๆดูดิ นี่แค่นี้เองฝั่งนู้นจะเป็นสระคนโตนะก็จะลึกนิดนึงนะครับเจ้าเปาอ่ะว่ายน้ำพอเป็นบ้างแล้วนะครับไหนไหนไหนอ่ะโชว์ step การว่ายน้ำให้เพื่อนๆดูครับ1 2 3เฮ้ยชุบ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 อ้ยาไม่ธรรมดาอีกหนึ่งที1 2 3เฮ้ยจุ๊บ <laughs> จมบล็อกจมบล็อกจมบล็อก เฮ้ยเอาน้ำมาสวัสดีน้ำแล้ว <laughs> นี่ผู้ปกครองก็สามารถมานั่งรออยู่ทางโซนนี้ได้นะครับก็เป็นบรรยากาศแบบสบายๆชิลๆนะครับเพื่อนๆ สกิบิดี้พวกนี้มาจากไหนอะ เฮ้ยมันกระโดดลงน้ำไปหมดแล้วอะตุ้ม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 เฮ้ยเจ้าเปา เมื่อกี้เนี้ยพ่อเห็นสกิบิดี้อะ มันโดดลงน้ำไป หรือว่า จะมีสกิบิดี้อยู่ในน้ำเฮ้ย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 เจ้าเปาเจออะไรอะเพื่อนๆ เหมือนเจ้าเปาเจออะไรบางอย่าง ฮึบดำลงไปดำลงไปเฮ้ย
นี่นะฝึกมาจากครูแอมแล้วอ่ะ
ได้อะไรมา เฮ้ยดีนะฝึกมาจากการดำน้ำครับเฮ้ยในนี้มีสกิบิดี้ด้วยเฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยเฮ้ยเปาทางนู้นทางนู้นพ่อเห็นแวบๆเหมือนมันมีอะไรสักตัวนึงอะ ฮึบเฮ้ยเจ้าเปาดำลงไปครับเฮ้ย เฮ้ยอันนี้บอสเลยปะเนี่ย
อันนี้มันแป๊กเอ้ยอันนี้ตำรวจ
เฮ้ยดูเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ นี่ตัวนี้นะเป็นตัวตำรวจครับนี่โหโคตรน่ากลัว จริง เฮ้ยตอนนี้เจ้าเปาครับดำหาใหญ่ครับ มันน่าจะมีแบบสกิบิดี้ที่หลงเหลือครับนี่ซูมซูมซูม
ต้องเติมเข้าใกล้นี่นะ
ปุ๊บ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  ได้ยินเสียงกระโดดอีกแล้วอ่ะเจ้าเปา ฮึบดำลงไปครับ เฮ้ยเจอไหมเจอไหม
มันลอยอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้มันลอยเหรอ เอาละครับเอาละครับตอนนี้เจ้าเปากำลังตามหาอีกหนึ่งตัวครับ เป็นอะไร
มันดูเป็นถ่ายรูปมั้ย
เอ้าเป็นสกิบิดี้กล้องถ่ายรูปครับเพื่อนๆโอ้โหดูตอนนี้เราเจอขึ้นมาเนี่ยด้วยกัน3ตัวแล้วครับ ไม่รู้ว่ายังจะมีอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
เหลือตัวเดียว
เราก็ กำลังดำหาใหญ่ครับ ว่ามันจะมีอีกหรือเปล่าครับ ตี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  เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้เหมือนอะไรกระโดดลงไปในน้ำอะ เฮ้ย อะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันคืออะไรอะ นี่เป็นโปรเจคเตอร์ไททันโปรเจคเตอร์แมนหรือเปล่าเนี่ยดู เฮ้ยเจ้าเปา พ่อเห็นสกิบิดี้โดดลงไปตรงนั้นอะ มันเหมือนมีหลายหัวเลยอะ เฮ้ยใช่ปะ
มันต้องสาม
เฮ้ยเดี๋ยว ดู นี่สกิบิดี้3หัวเพื่อนๆใช่เดี๋ยวมันคือสกิบิดี้เล่นน้ำในสระใช่ไหมเนี่ยบอกมาสิ
หัวเด็กกับหัวโต
เพราะว่าน่าจะใช่นะ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆดู วันนี้สกิบิดี้ที่เราเจอมาจากสระว่ายน้ำครับ อีก3ตัวเฮ้ย ที่เนี้ย เราเจอสกิบิดี้เป็น10ตัวเลยนะนี่ก็เป็นเหล่าสกิบิดี้ทั้งหมดครับ
ใครขับลงน้ำเนี่ย
ที่เจ้าเปาอ่ะ จับมาได้ครับโอ้เยอะมากเลยเพื่อนๆโอ้
ไหน
<laughs> เดี๋ยวใครผลักเจ้าเปาลงไปในน้ำเนี่ย โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปล่อยให้เจ้าเปาเล่นน้ำไปสักแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าที่นี่นอกจากสกิบิดี้แล้วยังมีตัวอะไรอีกบ้าง อันนี้ดูให้ดูวิวของสระว่ายน้ำนะเพื่อนๆเห็นไหม
ได้แล้วเพื่อนๆตามมาได้ดูสิ
นี่ จะเป็นวิวสระว่ายน้ำของที่นี่ ว้าวส่วนเจ้าเปาว่ายน้ำมาหาคุณพ่ออยู่นี่ เจ้าเปาแย่แล้ว มีไซเรนเฮดอยู่บนยอดตึกตรงนั้นเร็วดำน้ำหนี ตอนนี้เจ้าเปาดำน้ำหนีอยู่ครับปุ๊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 บเฮ้ย เฮ้ยพอขึ้นมามันก็เห็นดิเร็ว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 เราต้องย่องไปเฮ้ยอ๋อ เอ้าหายไปแล้วอะ เมื่อกี้ยังอยู่แถวนี้อยู่เลย
ดำก่อนนะเพื่อนๆดำด้วยนะ
โอเคโอเค 1 2 3ฮึบบุ๋ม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 อันนี้ดำน้ำแอบไซเรนเฮดครับ เรียบร้อยถูกไซเรนเฮดยิงตาย <laughs> ที่นี่แบบจะค่อนข้างสงบนิดหนึ่งนะเพื่อนๆไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเจ้าเปาเขาแบบว่าสามารถเล่นน้ำได้แบบสนุกเลยครับ เนี่ยเล่นน้ำอยู่คนเดียวเลยตอนนี้ครอบครองทั้งสระว่ายน้ำครับที่ไอซาน่าโฮเทลนะที่นี่จะมี2ที่นะเป็นไอซาน่าแกนโคราช1อันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูป้ายนี่
เก็บไว้ตรง
ไอซาน่า
ยาเนี่ย
แกนโคราชนะครับแล้วก็ที่เราพักอยู่เป็นไอซาน่าโฮเทล เราก็มาอยู่กันที่ไอซาน่าโฮเทลโคราชเป็นไงสนุกไหมเจ้าเปา
สนุก
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story นั่น
อ้าวอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะครับอ้าวเจ้าเปาหายไปแล้วเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะเอาตูดโดง <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆกันครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ
วันนี้เราอยู่กันที่เขายายเที่ยงครับเป็นทุ่งกังหันลมนะนี่ไงเอากังหันลมให้เพื่อนๆดูสิเจ้าเปา
นี่
โอเคครับก็ตอนนี้เราได้ กังหันมาอันหนึ่งครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกอล์ฟเพื่อจะไปทัวร์ที่เขายายเที่ยงกันนะครับ ที่นี่เนี่ยมีบริการด้วยนะครับเป็นบริการจักรยานแบบนี้
Okay.
อันนี้นะครับก็คือปั่นเดี่ยวอะก็คือ40 บาทถ้าปั่นคู่อะ80 บาทนะครับตรงนี้ก็จะมีรถบริการนำเที่ยวผายายเที่ยงครับตั๋ว30 บาทเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าที่บริการนำเที่ยวนะจะมีปลูกป่ากับดริปกาแฟด้วยครับ ซึ่งเดี๋ยวเราอ่ะจะขึ้นรถกอล์ฟไปรถกอล์ฟเนี่ย คันละ200นะครับนั่งได้4คนนะครับ นี่เดี๋ยววันนี้คุณแม่เป็นคนขับนะพาเจ้าเปาไป โอ้ยนี่ไงกังหันยักษ์ไม่ใช่อันนี้กังหันเล็กนิดเดียว นี่ดูบรรยากาศเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะ นี่โห เราจะมองเห็นแบบกังหันลมนะครับแล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มาก ว้าว
ไปนู่น
ใช่
ปูดู
นี่ถ้าเราสไลเดอร์ลงไปนะเราจมน้ำบอกเลยนะน้ำน่าจะลึกมากเลยนะตรงเนี้ย เห็นไหมกว้างมากแล้วก็มีกังหันลมอยู่ใกล้ๆอันใหญ่นี่เลยเราจะขี่รถกอล์ฟนะไปตั้งแต่ตรงนี้นะแล้วก็ไล่ไปนู่น วนรอบเลยครับวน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  แล้วก็กลับมาที่นี่ครับ โอเค เราวันนี้เราจะต้องให้คุณแม่ขับรถเสร็จแล้วพวกเราอ่ะก็จะต้องนั่งรถคุณแม่ไป โอเคไหม
Okay.
ทอเร
เฮ้ยเปา เฮ้ย มีไซเรนเฮดอยู่กลาง อ่างเก็บน้ำเลยอะเจ้าเปา เตรียมตัวจัดการไซเรนเฮดจู้ ระเบิดไปเลย อ้าวเจ้าเปาหาย <laughs> แล้วก็หนีไปเลยอะดูแล้วก็ไม่รอพ่อด้วยนะ นี้เราพร้อมออกเดินทางแล้ว
ทำไมมันไม่หมุน
<laughs> แสดงว่าคุณแม่ขับด้วยความเร็วเต่านั่นเองนี่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปลุยกันให้รอบแถวนี้เลยนะ
มีพี่บอกว่าแลกกับกังหันเล็กเนี่ยเอากังหันใหญ่มาให้
คือ พี่เขาบอกว่าเนี่ยกังหันเล็กเนี่ยไปแลกกับกังหันใหญ่อันนู้นไหมอันกังหันใหญ่อันนู้นอันละ15 ล้านได้ครับ <laughs> ดูดิคือบรรยากาศอะดีมากเลยเนาะแล้วก็ลมอะก็จะเย็นแต่ตรงนี้จะไม่เย็นเท่าไหร่เพราะว่ามันมีกระจก
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเริ่มหมุนแล้วเริ่มหมุนแล้วคุณแม่เริ่มไปแรงครับคุณแม่เริ่มไปแรงครับ ปู จู นี่ บรรยากาศดีมาก เฮ้ยเจ้าเปา ไซเรนเฮดตามเรามาเฮ้ยมันวิ่งตามมาแล้วเฮ้ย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 มันวิ่งเร็วเร็วคุณแม่เร็วหน่อยเร็วหน่อยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วว้าโห มันยืดเหนื่อยอะมันอยู่ตรงนั้นเลยอะ ตามเราไม่ทันนะดิ
ตอนนี้
โหตอนนี้กังหันเจ้าเปาครับแบบเร็วมากอะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะให้ดูวิวทางด้านขวามือครับฝั่งนี้จะเป็นแบบว่า ภูเขาแล้วก็เห็นแบบ เขื่อนลำตะคองอะสวยมาก อู้ ดูดิเหมือนเมืองในหมอกเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม ว้าวสวยมาก อันนี้กังหันอันนี้เริ่มผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วใช่ไหมครับ เริ่มหมุนแล้วครับ จะมีพระอยู่ตรงนี้นะสามารถหยุดไหว้พระได้ครับแล้วเราก็จะเห็นวิวทางด่วนนะข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวคุณพ่อซูมให้ดูนะ นี่ ข้างล่างก็จะเป็นวิวแบบมีทางด่วนอ่ะคือเจ้าเปานี่ก็เพลินเลยครับแบบว่านั่งรถคุณแม่ขับไปเจ้าเปาก็เพลินไปครับ อุ้ย แย่แล้ว ตอนนี้เราจะเจอกังหันอันใหญ่จากตรงนี้ครับเจ้าเปา โอ้ ตรงนั้นน่ะมีหอคอยเอาไว้อะเห็นไหม หรือว่า เขาจะเอาไว้โจมตีใครอะตรงนั้นน่ะ เดี๋ยว นี่เป็นหอคอยสังเกตการณ์หรือเปล่า เดี๋ยวมาถึงยืนแอคท่าให้ถ่ายรูปเลยเหรอเน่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 เดี๋ยวดูวิวครับดูวิวครับ ดูท่าซะก่อน ไม่ธรรมดาเลยจริงๆจะเป็นบรรยากาศนะขับรถมาแล้วก็จะเจอวิวแบบนี้เลย กังหันลมมีเยอะมากเลยอะ ครับนี่คือหลังจากที่แบบขับมาได้ครึ่งทางเองนะตอนนี้คือเจ้าเปาก็แบบว่าเริ่มหิวครับก็ขออนุญาตแวะกินข้าวดู กับบรรยากาศรถแบบนี้ครับวิวแบบนี้ โอ้โหดูวิวซะก่อนเพื่อนๆ บรรยากาศแบบเหมือนอยู่ในเมืองในหมอกครับเห็นไหม นี่ วิวสวยมาก นี่ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นทุ่งกังหันลมนะครับซึ่งโหมีหลายอันมากเลยนะ นี่โหไล่ไปดูดิ เยอะมากเลยนะครับเขาบอกว่าต้นละ15 ล้านได้ครับทุ่งกังหันลมกังหันลมอันนี้ โอ้วิวแบบดีมากเลยนะเพื่อนๆอากาศก็จะเย็นสบายนะเห็นว่ามีแดดแบบนี้แต่ว่าไม่ร้อนนะจริงๆไม่ร้อนอากาศค่อนข้างดีโอเคครับตอนนี้ เตรียมตัวออกเดินทางได้ครับ
Okay.
นี่วันนี้เราอยู่บนรถกอล์ฟนะเพื่อนๆเห็นไหมกังหันเจ้าเปาอยู่นู่นส่วนตัวเจ้าเปาอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นรถกอล์ฟไฟฟ้าเนาะ สามารถขับได้ 30 นาทีนะ ดูบรรยากาศนี่ให้เพื่อนๆไปพร้อมกับเราเลยนะครับ บรรยากาศดีมากนะ อากาศแบบเย็นสบายเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งกังหันลม ว้าว สวยเลยอะ แวะดูตรงป้ายให้ดูนะครับโอ้ดูดิ กังหันลมมาใหญ่มากเลยนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับ บอกว่า เป็นแผนที่ครับท่องเที่ยวครับ Geo Farm โคราช นี่แล้วเขาก็จะมีปักหมุดให้ดูว่าภูเขาเป็นเขาอะไรบ้างครับเราดูว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูก่อนนะ เรานี่ก็จะเป็นภูเขานะ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำลำตะคองครับ แล้วก็เป็นเขาต่างๆที่เราเที่ยวกัน นี่เราอยู่ตรงนี้นะ เขายายเที่ยง อ๋อ นี่ก็คือเขาแบบมีเทศกาลแบบวิ่งตรงเขายายเที่ยงก็มีนะ วิ่งแข่งแล้วก็มีพวกผลิตภัณฑ์ชุมชน อันนี้เป็นจุดชมวิวเชิงภูมิศาสตร์ธรณีนะแล้วเป็นภูเขาแบบนี้ครับ โอ้นี่เขามีจุดพลังงานจากแสงอาทิตย์ด้วยนะ แล้วก็พลังงานลมเนี่ยครับ ตรงที่เราอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็พลังงานจากน้ำจากเขื่อน นี่ให้ดูวิวอีกรอบหนึ่งครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สกิบิดี้มาเอ้าแล้วจะเป่าแล้วโอ้โหดูขึ้นรถรอแล้วไปเร็วคุณแม่เฮ้ยไปเราไปลุยกันต่อเลย ไปครับ เฮ้ยเปา เหมือนนกเหยี่ยวเลยอะตัวสีแดงอะเปาเห็นนะเนี่ยมันจะปลาครับเดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ไหนอะ
อินทรีอ่ะ
ใช่มันบินแบบเฮ้ยเหมือนนกอินทรีคุณแม่จอดก่อนแป๊บนึงนะต้องซูมให้ดูนะ ว่าใช่นกอินทรีหรือเปล่านะ มองไม่เห็นนะไหนฮะเอาเห็นในกล้องไหม
ไม่เห็นเลยอะร้อนแดด
ไหนนะ นี่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยบินอยู่ตรงนี้เห็นไหม เหมือนนกอินทรีมากเลยนะเพื่อนๆคือมันแบบ กำลังแบบจะกินปลาอยู่อะ
เฮ้ยแต่ดูไม่มีปลายอ่ะ
ใช่อะดิพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไหมเดี๋ยวซูมไปอีก ไม่รู้ว่าจะเห็นป่ะนะเพื่อนๆนั่นไงนี่ไง
ไปไหนอ่ะ
ครับตอนนี้เรากลับมาขึ้นรถไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะขับไปให้สุดเลยนะ อันนี้ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะครับ เวลามาที่นี่นะครับ บรรยากาศจะดีมาก <laughs> เนี่ยพวงมาลัยต้องขับแนวนี้นะเหมือนเลี้ยวอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่นี้ตรงแล้วนะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้จะสวยนะครับ เพราะว่าแบบมีลมก็เรียงเป็นแนวเลยอะ เจ้าปาบอกว่า กังหันลมมันเนี่ยหมุนบางอันเนี่ยขี้เกียจไม่ยอมช่วยเพื่อนทำงานเลยหมุนอยู่แค่ไม่กี่อันครับบางอันก็ไม่หมุน นอกจากวันนี้ลมจะไม่แรงนะครับแต่ว่าค่อนข้างเย็นอากาศเย็นสบาย เดี๋ยวเราจะไปให้ดูภาพอีกมุมหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราดูภาพมุมที่เป็นฝั่งแบบถนนแล้วก็เขื่อนลำตะคองแล้วนะ
มันยังมีฝั่งหนึ่งไปตรงนั้นไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวเรากลับไปเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นวิวที่เขาเป็นด้านหน้านะครับซึ่งน่าจะเห็นเมืองนะ เดี๋ยวพาไปดูครับนี่ โอ้ตอนนี้แบบเย็นมากเลยนะเพื่อนๆอุณหภูมิอยู่ประมาณสัก 25-26 องศาซึ่งเหมือนแบบอยู่ในห้องแอร์เลยอ่ะ ฝั่งนี้จะเป็นเห็นวิวเมืองนะเพื่อนๆแล้วดูดิ โห สวยมาก เราจะให้ดูบรรยากาศฝั่งนี้นะดูดิ วิวแบบสวยมากเลยเพื่อนๆ โอเคครับตอนนี้เราก็แวะถ่ายภาพกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวถึงเวลากลับกันแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวคุณแม่จะดิฟแล้วนะ โน่นเจ้าเปาเห็นเพื่อนๆเห็นเจ้าเปาไหมเจ้าเปานั่งอยู่ในกระจก <laughs> ดูหน้าดิ <laughs> แต่บรรยากาศดีมากเลยนะโอเคครับตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับแล้วนะครับเดี๋ยวตอนเดินทางกลับนี่เดี๋ยวพ่อจะให้เพื่อนๆนะเห็นวิวเนาะนะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะหยุดพูดนิดนึง นะครับเดี๋ยวไม่งั้นนะเสียงคุณพ่อก็จะรบกวนอยู่ตลอดเวลา โอเคครับเดี๋ยวจะให้ดูวิวรอบๆนะ ไปครับเตรียมตัว ออกเดินทางได้ เฮ้ยไซเรนเฮดวิ่งตามกลับมาอีกแล้ว เร็ว เร็ว โอ้ย โอ้ย เกือบไม่ทันเลยเพื่อนๆนี่นกอินทรีนะเพื่อนๆ เห็นไหม มันกำลังแบบหาอาหารอยู่เลยอะ นี่ตอนนี้เดี๋ยวเราก็กลับมาจะถึงที่จอดรถของพวกเรานะครับวันนี้จะเป็นวิวฝั่งที่จอดรถเรานะ สวยมาก แล้วเพื่อนๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับที่ เขายายเที่ยงครับทุ่งกังหันลมเขายายเที่ยง จังหวัดนครราชสีมาครับโคราช โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกที่หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สวนสัตว์โคราชนะ ฝากติดตามกันด้วยนะเพื่อนๆ ไปกันเลย
พาเจ้าเปาไปหาเพื่อน